ก็กราบสวัสดีชาวซาก้าทุกคนด้วยนะครับก็อยู่ผมแล้วนะครับเอกนะวันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมก่อนเดี๋ยวเราไปรีวิว skin ในส่วนของ Allaine นะ เดี๋ยวอัปเดตกิจกรรมก่อนแรงค้าในจรโหดหล่อเท่นะครับจริงๆมาตั้งแต่วันที่ 19 มกราคมนะครับ ถ้าใครสนใจก็จัดได้นะ ถึงวันที่ 1 นะครับเดือน 2 เนาะ ใครสนใจก็จัดได้จัดได้ การตี150 คูปองนะเมื่อกี้ส่วน skin ลดพิเศษ 7 วันเท่านั้นก็เป็นในส่วนของ skin limited เขียวนะครับเปิดขายในร้านค้าเพียง 54 คูปองนะ ก็ 29 มกราคมเช่นเดียวกันนะครับ ใครสนใจจัดได้นะ ผมมีครบแล้ว ส่วนสนับสนุน จากมังกรก็ป๊อปแคทที่เราเคยพูดกันไปนะคลิปที่แล้ว ก็อย่าลืมไปช่วยกันนะอย่าลืมไปช่วยกันเดี๋ยวผมกดให้ดูว่าไทยน่าจะอยู่อันดับหนึ่ง ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าคนไทยก็ช่วยกดกัน ลองมาไต้หวันเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียนะครับ
ดาบสองเล่มนี้เก่าแก่มากเลยล่ะ
ก็เป็นในส่วน skin ที่มีชื่อว่า Dangerous Affair นะก็ออกเสียงไม่ถูกหรือถูกก็ มา correct grammar ผมได้นะก็เดี๋ยวไปดูเกมมาเลยก่อนแล้วก็ดู ตัวละครฝั่งตรงข้ามเขามีความสามารถในส่วนของการเรียก teamfight ระยะไกลได้นะครับ เราก็เลยต้องรอดูว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
นับ timing ดีๆเนาะ เวลาเล่น
ไม่ใช่อาวุธสังหาร ย่า
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ฮ่า
An ally has been defeated.
แย่แล้ว ไม่อยากเคลียร์กลางเลยไม่ใช่หรอก
สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
สวยแอนเน็ต
ย่า
เล่นดีนะ
ฮ่า
ทำกลางเสร็จลงล่างเลยนะครับไม่ต้องยื้อนานนะ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมาทำให้รู้ว่าชีวิต
รวมตัวได้เลย
ถ้าเขาจะปิดเราให้เขาปิดนะผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาจะปิดยังไง
บุกทะลวง
อันนี้มิดเล่น
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
An enemy has been defeated.
เราเยอะกว่าแล้วก็ได้เปรียบเนาะเมื่อกี้ก็เลยนะครับ
ระวัง Dark
จริงๆถ้าเราจะเอาชัวร์ก็รอเข้าก็ได้เนาะ
เพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ไม่ต้องรีบเข้าขนาดนั้น
An enemy has been defeated.
จะดูอิคิริ
An enemy has been defeated.
ไม่ทัน ผมไม่รู้ว่าเขาจะกด
An ally has been defeated.
ulti ไป แล้วหรือเปล่านะเมื่อกี้ไอริ แต่เอฟเฟกต์สวยมาก skin นี้
ขอโทษด้วย
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว skill ultimate
Your team has destroyed a
ยังไม่พร้อม
มาเจนต้ามาเจนต้าไม่ใช่ชมพู
tower.
ได้เลย
ไปกำลังไปกำลังไป
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ความสามารถอเลนตั้งแต่ปรับมาก็ค่อนข้างดีเนาะแต่ว่าเสียดายตรงไอ้นี่แหละ เอา ยังโอ
Enemy ultimate.
้ เศร้าโดนแย่งดาร์ก
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ผมจะฆ่าใครดี ผมมีเป้าหมายใหม่ละ มันน่าโดนเหลือเกินไอ้หนุ่มคนนี้ สวย
Your team has destroyed a tower.
ไอรีนเล่นดีนะครับ
บุกทะลวง
ค่อนข้างดี
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
จริงๆเราออกไอ้นี่ก็ได้นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ออกตัดเลือดนะ ไงก็ได้เทรดอยู่แล้วไง ก็ได้ความหมายปะ
ข้างบนนี้
ครับ
You have defeated an enemy.
เขากด flicker ไปแล้วนะเมื่อกี้
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ย่า
สวย
An enemy has been defeated.
กลางได้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมไปเติมก่อน
skill ultimate พร้อมแล้ว
ตาย
หายใจ
หงิดจัง
เสร็จฉันละ
You have defeated an enemy.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ย่า ย่า ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
Your tower has been destroyed.
ถอย
อยู่ด้วยกันก่อน
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห
ฝากดู buff แดงให้ที
Your team has destroyed a tower.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Shut down.
HP เหลือน้อยแล้วด้วยกลับบ้านก่อน
สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ทันไหมเนาะ
ยับไปซะ
เฮ้ย ลุยแล้วนะ ดาบของฉัน
skill ultimate
มันเปล่งประกาย
พร้อมแล้ว
ตัดเลือด จริงๆออกเดอะเดมิเชอร์ก็ได้นะ ผมว่าได้เล่นอยู่
บุกทะลวง เย้ย
skill ultimate พร้อมแล้ว
อยู่ด้วยกันก่อน ย่า
เงามืด
You have been defeated. Ultimate.
เดือดทั้ง
Double kill.
เจ๋งแจ๋ว skill ultimate ยังไม่พร้อม
An enemy has been defeated.
ถอยก่อน skill ultimate พร้อมแล้ว รวมตัว
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle. Enemy ultimate.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ตอนนี้ผมว่าคนที่จะหยุดไอริได้น่าจะมี
skill ultimate
เราเกิด
แครี่เรา
ยังไม่พร้อม
มาเพื่ออยู่รอด
คนเดียว
skill ultimate
เดี๋ยวได้ก่อนก็ได้นะ
พร้อมแล้วระวัง Dark Slayer รวมตัว skill ultimate
ได้เลยทะลวง
พร้อมแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ถอย ได้เลย ถอย
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ถอย รวมตัวเตรียมบวก skill ultimate พร้อมแล้ว ได้เลย
ฮ่า ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
เคลียร์เลนก่อน
ฮ่า อยู่ด้วยกันก่อน
เคลียร์เลนก่อน
ครับเคลียร์อยู่ครับ เคลียร์กินเด้อ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ตัดเลือดมาละ เฟรมเรทร่วงรัวๆ
โจมตี
รู้ว่าความตายเป็นยังไง และมาทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน ข้างบนนี้ ไง สอง
You have defeated an enemy.
สวย
รวมตัว
โจมตีเลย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 
โจมตี Dark Slayer โจมตี
มาเดี๋ยวตีให้เดี๋ยวตีให้เดี๋ยวตีให้
ห้า ย่า
Enemy ultimate.
จะต้องรื้อฟื้นความทรงจำฮ่า
Shut down. Executed.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Shut down.
เดือดจัง
skill ultimate พร้อมแล้ว
ลีรวยมาก11,000ของผมเงิน 9,900 เอง ป่าผมโดนไป4ตัวเลยนะ
skill ultimate ได้เลยพร้อมแล้ว
เยอะตัง
Your team has destroyed a tower.
Smooth movement is key.
Your team has destroyed a tower.
อยู่ด้วยกันก่อน
น่าทำร่างจัง
Your team has destroyed a tower.
ฮ่า ย่า อยู่ด้วยกันก่อน
ไอรีน
Dominating. Double kill.
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
Shut down. An ally has been defeated.
ถอย ถอย
An enemy has been defeated.
ข้างบนนี้ บุกทะลวง
An enemy has been defeated.
สวย
ไง
You have been defeated.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
สวย จบได้
Ultimate.
จบเกมเป็นที่สวยงามครับตอนนี้
Don't underestimate it.
ตอนนี้ก็ชิวๆนะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับเพราะว่า offlane เป็นไอรีเนาะ เราก็เลย trade ได้ ค่อนข้างเยอะช่วงต้นเกมแต่กลางเกมกับ late game ก็ค่อนข้างเหนื่อยครับ หลังจากที่เราหลบชูริเคนเขาไม่โดน เอโดฮิคาริกัน
Here, the Helios' Battle Dance, presented.
ก็ MVP ที่ได้แก่ บีแจนนะครับก็เขาก็เล่นค่อนข้างดีเนาะ แล้วก็ประมาณนี้นะครับก็คร่าวๆก็ โอเคอยู่ ส่วนตัวก็นั่นแหละบิวกึ่งแทงกึ่งไอ้นี่เนาะ ยังไม่ได้เดมิเชอรี่ผมอ่ะจริง
ดาบสองเล่มนี้เก่าแก่มากเลยล่ะ
ก็เป็นไงบ้างในส่วน skin ที่มีว่า Dangerous Affair นะ ก็ส่วนตัวมองว่าสวยนะครับ ใครเป็น main Allaine ก็จับจ่ายใช้สอยได้นะ เพราะเป็น skin คู่กับ skin Butterfly นะครับ ส่วน Marja เป็นมาเป็นก้างขวางคอนะ หลุดเดี่ยวมาได้ไงก็ไม่รู้ Marja เป็น skin level 1นะ ไม่รู้ว่าจะได้รีวิวหรือเปล่านะ ต้องรอดูอารมณ์ก่อนนะครับ ก็ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด subscribe จะเป็นแรงใจคนทำคลิปให้ครับ ส่วนจะเป็นคลิปต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน จะไปดูรูป splash art ของนางนะ